สวัสดีค่ะ ช่างดิษพาเลาะนะคะ วันนี้เลาะหาอยู่หากินเช่นเคยนะคะ วันนี้มาที่ใหม่จ้ะ เป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ไหนลูกมีด
มีน้ำอยู่ ช่างดิษ ข้างๆถนนคูน้ำเช่นเดิมค่ะนะสวัสดีครับแล้ว
นี่ครับ
ยังไม่ได้ส่องเห็นหน้าเลยสวัสดีครับ รีบเร่งนะคะ วันนี้รีบเร่ง เพราะว่าตะวันจะตกดินแล้วจ้ะนะ ตะวันจะตกดินแล้วเพิ่งเลิกจากงานมา ไม่ต้องมารีบเร่งใส่ เบ็ด กำลัง ง่วนตั้งหน้าตั้งตาจัดการกับเบ็ดอยู่นะคะ
โอ้ย
วันนี้ผูกแบบใส่โฟมนะคะ ใส่โฟมไว้ลอย กันหาไม่เจอ เพราะทุกทีผูกกับ กอยงกอหญ้านี่นะ ลืมทุกทีจ้ะ ลืมที่ตลอด จุดแรก คิดว่าไม่ลืมนะชุดนี้น่ะ เพราะว่าเกาะกับโฟมไว้แล้ว ถ้าโฟมหายคือปลาลากไปนะ อันนี้ไง ไม่เอาไปเหรอ
อืมโอ้ทำ ไม่ทำตำนี้
อ๋อ ทำตำหนิ <laughs> ตรงนี้เป็นที่ใหม่นะคะ เราไม่เคย วันนี้เลยลอง มาลองดูนะคะ ว่าจะได้ปลาไหม เป็นที่ใหม่ที่รกร้างป่ากก ป่าหญ้า แต่พอมีน้ำขังอยู่นะคะ เป็น เหมือนเป็นคลองหรือเป็นหนอง เป็นที่ว่างเปล่าที่น้ำที่ลึกเนาะ แล้วน้ำขัง เป็นหนองน้ำอ่ะ ลองดูกันนะคะ เดี๋ยวช่วยช่างดิดจัดการก่อนจ้า จัดการกับเบ็ดแป๊บนึง ใส่ได้ไม่กี่ตัวก็มืดแล้วนะคะ มืดแล้วจ้าน่ะ เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยเร็ว นั่น เสียงปลาตอดปึ๊บ วันนี้ คอยลุ้นกันดูนะคะ ลองที่ใหม่ เราก็เลาะหากินข้างทางเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่กล้าเข้าพงทางนู้นนะจ๊ะทางนู้นจะเป็นพง เป็นน้ำลึกเหมือนกัน รกจ้ะเพราะเราไม่คุ้นชินพื้นที่ เป็นที่ใหม่จริงๆจ้ะ เพิ่งจะลองมาลองดูนะคะว่าจะพอได้หรือเปล่า
เก็บผม วางไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ
ไม่ต้อง
ไหน นี่นะ พนักงานวางหมายนะคะ วางหมาย กันลืมที่ เรียบร้อย วันนี้ช่างเร่งวันก่อนไปลงข่ายไว้นะคะวันก่อนลงข่ายที่น้ำนั้น เช้าไปดูถู
โฟมก้อน
กลักไปแล้วจ้า ข่ายเราถูกลักไปซะแล้ว
ดีเลยเขารักเขาชอบเนาะ
<laughs> นะช่างบอกที่เขารักเพราะเขาชอบอยู่แล้วนอกข่าย ไม่ได้ลักปลาอย่างเดียวนะคะ ลักข่ายเราไปด้วยเครื่องมือหากินโอ๊ตเลยบัดนี้ ตื่นเช้าไป เก็บข่าย ข่ายหาย ถ้ารักก็รักแต่ปลาแต่จ้าเนาะ รักทั้งเครื่องมือหากินไม่ไหวเลยจ้ะ งบประมาณจะซื้อข่ายใหม่ก็ไม่มี ต้องรอดูก็ไม่ค่อยเลยไม่กล้าไปใส่อีกกลัวถูกลักอีก ต้อง ใส่ช่วงกลางวัน ต้องเฝ้า
ไฟเขาตรงไหนด้วย
เอาอุปกรณ์แล้วเพราะมืดแล้วนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์ละ ใช้ไฟฉายคาดหัวแล้วบัดนี้ พอค่ำมากละค่ำประมาณกี่โมง 6:30หรือทุ่มหนึ่งได้ละมั้ง วันนี้มาค่ำจ้า มัวแต่เลาะ มัวแต่เลาะหาที่ ไว้เจอกันตอนเช้าเลยนะจ๊ะ ตอนเช้ามาเก็บเบ็ดมา เอ้ย ตอนกลางคืนสิ ยุงเยอะ ค่ำแล้ว มืด เดี๋ยวเจอกันตอนยามเบ็ดเลยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวช่วยช่างให้จบก่อน หลังสุดท้ายแล้วจ้า ค่ำคืนนี้ไม่ได้นะคะ กลับบ้านมือเปล่า ค่ำคืนนี้กลับบ้านมือเปล่าด้วยจ้า
หาปุ๊บปับปุ๊บปับ
กับไม้ใหม่นะคะ ไม้ที่เราไม่เคยมา เพิ่งจะมากลับบ้านมือเปล่า เก็บหอยเชอรี่แทน ไว้รอลุ้นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจ้า พรุ่งนี้อีกเที่ยวหนึ่งเด้อ มีไหมเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้เช้าแล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายนะจ้า มาดูเบ็ดที่วางไว้เมื่อคืนนะคะ เมื่อวานเมื่อคืนนั้น เอาคืออะไร คืออะไร ช่างเรียก มัวแต่ลีลา คืออะไรเนาะ คืออะไร ลีลา โอ้โอ้ ปาด โอ้โห วันนี้ได้ช่อนใหญ่ค่ะ โอ้ เมื่อวานนี้โหลโจ วันนี้ไม่ วันนี้คุ้มนะคะ เช้านี้มาสาย แต่ได้นะคะ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เมื่อคืนนี้เรามายาม ว่างเปล่า ไม่แปลว่ากินดึก จ้า ไป หาปัน ปลาลากเนาะ
ปลาไหล
ทำให้ดีใจ อ้าว ปลาไหลเหรอ ได้ปลาไหลจ้า ตัวใหญ่ไหม ไหน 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 หาใหญ่ หาใหญ่ สู้ สู้
โอ้ย ยังไม่ตาย
แปลว่าปลาไหลลาก อ้าว ใส่ปลาไหลหนึ่งตัวนะคะ ปลา โอ้ ขี้ใส่ดู ปลาอะไร หมายนี้เรา <coughs> เก็บเบ็ดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหมายที่เราไม่เคยมา เราไม่คุ้นชินพื้นที่ เก็บกลับบ้านเลยจ้า วันนี้ได้ช่อนหนึ่งตัวกับปลาไหลหนึ่งตัวนะคะ ถือว่าไม่นั่นเท่าไหร่เนาะก็หมานอยู่เด้อได้ตัวใหญ่ เราขังไว้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยทำกินกันว่าจะนึกคิดเมนูก่อนจ้ะ ไว้ช่อนตัวเดียวนี้จะทำอะไร จะลุยสวนหรือว่าจะนึ่งแปะซะ
รอหมูรอหมู
ฮะ
รอหมู
อ๋อ ช่างบอกรอหมูอยู่รอขังไว้รอเพื่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้ไปหาอีกวันหนึ่งนะคะ จ้า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกันจ้า ช่างดิษพาเลาะ